และในคลิปวิดีโอนี้เราจะมาดูกันว่าลูกโป่งกี่ลูกจะทำให้น้องฟองเนี่ยลอยได้ จากครั้งที่แล้วที่น้องฟองเนี่ยใช้ลูกโป่ง100 ลูกแต่ลอยไม่ได้ รอบนี้เราก็เลยมีลูกโป่งเพิ่มขึ้นมาเป็น 1,000 ลูก <laughs> ไปเลยกันเลย สวัสดีวัดซังวัยรุ่นอเมริกาทุกคน
เอ้ยว่าไงวะ
ว่าไงวะเพื่อน
ลูกโป่งสูงสูง วันนี้เล่นอีกไหมคะและหนูไม่ยุ่ยยัง
น้องฟองเนี่ยเขาเคยใช้ลูกโป่ง100 ลูกนะครับแล้วลอยขึ้นไปเนี่ยเกือบจะลอยได้ แต่ว่าเขาอ้วนขึ้นอ่ะตอนนี้มาดูพุงเขาจี
หนูพุงมาจากไหนเยอะแยะคะ
โอ้ย
เราก็เลยเพิ่มลูกโป่งจาก100 ลูกนะครับให้มันเป็น 1,000 ลูก
โอ้ยเต็มสตูเลย
แต่ผมกำลังคิดอยู่ว่าน้องฟองตอนนี้กินเอากินเอาตัวเล็กก็จริงนะครับแต่น้ำหนักเยอะมากอาฟองนี้น้ำหนักเท่าไหร่
ตัวใหญ่แต่ผมคิดว่าประมาณ2 โลกว่าๆไม่ค่อยกินข้าวด้วยทุกครั้งที่ผมอุ้มน้องฟองน้องฟองอ่ะโคตรหนัก
ใช่เหมือนน้องฟองหนักกว่านะ
ตัวเล็กๆอะ
เหมือนน้องฟองจะหนักกว่านะครับเรามาทดสอบกันเริ่มที่น้องฟองนะครับ
เออ ฟองเท่าไหร่
2.85 บอกก่อนว่าเอาพี่เมย์มาตอนไหน
2.85 พี่เมย์วัดมา
ทำอะไรอ่ะ
ความแตกต่างเนี่ยโคตรเห็นได้ชัดอาฟงจะตัวใหญ่กว่าน้องฟองเยอะมากปีที่แล้วฟองหนักเกือบ2 โลปีนี้หนูพัฒนาค่ะ
เกือบ 4เลยเกือบ3
2.45
โล
หนูตัวเล็กแต่หนูเกือบเท่าพี่ฟองนะ หนูอ้วนได้พี่เมย์นะเนี่ย
อ้าวพี่เมย์เลี้ยงดี
พี่เมย์จับดีๆนะโอ้
ดูหน้าพี่เมย์ด้วย
มันให้
มีเสียงปิดด้วย
ไอ้ตอด
แก๊สฮีเลียมดีกว่าก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์นะครับเพราะว่ามันมีน้ำหนักที่เบาแล้วก็ที่สำคัญคือมันไม่แบบเวลาโดนไฟมันไม่ระเบิดปลอดภัยกว่าโอเคเรียบร้อยแล้วหนึ่งลูกแล้วเราปล่อยแบบนี้มันจะลอยขึ้นเร็วมาก
เฮ้ เฮ้ยเฮ้ยเอา
ตอนนี้เราทำไปทั้งหมด1ลูกแล้วเหลืออีก999 ลูก ลูกที่เราต้องใช้นะครับมี2ไซส์เนี่ยไซส์ใหญ่เนี่ยประมาณ700 ลูกส่วนไซส์เล็กเนี่ยเรามีเพียบเลย 1,000 ลูกเอาไว้ตกหล่นไงเวลาแก๊สมันเหลือแล้วก็ตกหล่นแล้วก็จะมีได้นะครับอ่ะ
เยอะโอ้ยหลายสี อ๋อ ทำอะไร
ทำอะไรอ่ะเดี๋ยวเราไปเจอกัน
เสียงมันมินเนี่ยนเลยค่ะ
เดี๋ยวเราไปเจอกันอีก1 อาทิตย์ข้างหน้าไปกันเลยค่ะ
เช้าต่อมาแล้วนะครับดูนี่ครับผมมาดูข้างนอกนี่
ลูกโป่งเต็มสตูเลยโอ้โห
ลูกโป่งเพียบไปหมดเลยเหมือนอยู่ในวันเดอร์แลนด์เลยนะครับเพื่อนๆแต่ว่าเราก็จะคู่กันหน่อยนะครับทุกคนครับด้วยสแน็คแจ็ค2รสเด็ดนะครับผมนี่เลยห่อสีน้ำเงินรสหอยเชลล์ภูเขาไฟ spicy นะครับอร่อยเด็ดเผ็ดมันนะครับแล้วก็ หอมหอยเชลล์ย่างแบบภูเขาไฟ spicy เลยนะครับเพื่อนๆแล้วเวลากินเข้าไปก็ อร่อยมากกับอีกรสชาติหนึ่งเนี่ยก็ไม่แพ้กันนะครับผมห่อสีส้มรสกุ้งคั่วพริกเกลือรสชาตินี้เนี่ยรวมเอาความเปรี้ยวเผ็ดมันเค็มเข้ากันผสมผสานอย่างลงตัวพอดีนะครับกินกี่ครั้งก็แซ่บ ทั้งสองรสชาตินี้นะครับสแน็คแจ็คเนี่ยรับประกันความอร่อยนะครับใครที่ไม่เคยลองต้องไปหาลองกันดูนะครับเพื่อนๆครับหาซื้อได้ที่ร้านค้าชั้นนำทั่วประเทศเลยนะครับสแน็คแจ็คขนมดีของคนดีนะจ๊ะน้องๆ เอาล่ะตอนนี้เราลงมาด้านล่างแล้วนะครับผม นี่คือโคตรสุดยอดเลยนะครับและตอนนี้แก๊งหมีของเราก็พร้อมแล้วนะครับผม
แกพร้อมมากเลยนะควา
โอ้ยจับน้องฟองดีๆน้องฟองจะตื่นเต้น
น้องฟองเข้าชุดก็สวยอวกาศแล้วน้องฟอง
อาฟงฟ่านๆแล้วก็น้องมาเฟียก็มาให้กำลังใจด้วยนะครับ
หลายสีสุด
สวยมากด้านนั้นนี่ชมพูเลยดงชมพูเลย
โอ้โห
ไอ้วันนี้หนูแก้มแดงอย่าเรียก ทำหน้าตื่นเต้นทำไมลูก
มาแล้วมาแล้วมาแล้วลูกจ๋าลูกโป่งที่หนูอยากได้
มาแล้ว
ที่นี่ในสตูดิโอของเรานะครับเป็นพื้นที่ปิดนะครับน้องฟองจะไม่มีอันตรายแน่นอนน้องฟองไม่สามารถที่จะบินทะลุเพดานนี้ไปแน่นอนนะครับทุกคน
ใช่
ถ้าเกิดเราออกไปข้างนอกแล้วน้องฟองลอยอ่ะ
เอ้ย
เอาไม่ทัน
ใช่อันนี้จะอันตรายนะครับแต่ว่าอยู่ในนี้ปลอดภัยแน่นอนมา
ปลอดภัยแน่นอน
ครั้งที่แล้วเราทดสอบกันแค่ประมาณ 2-3 พวงเองอ่ะน้องฟองยังเกือบลอยได้เลยอ่ะ
ครั้งนี้น้องฟองต้องลอยแน่นอนเลยลูก
น้องฟองไม่ต้องกลัวลูกทุกคนต้องเสียงเบาๆกับน้องฟองนะ
หนึ่งพวงเนี่ยมีประมาณ100กว่าลูกนะครับเดี๋ยวเรามาลองกันดูก่อนพวงแรก
อันนี้ผมดึงไว้อยู่นะอันนี้ผมดึงไว้อยู่
อ่ะแล้วปล่อยอันนี้หนึ่งพวงแรกน่าจะยังไม่มา
เฮ้ย
เฮ้ยหนึ่งพวงแรกน่าจะทำให้
ขาลอยหนึ่งข้างขาลอยหนึ่งข้าง
เออ
อันยังยังไงอันยังยังไง
เฮ้ยน่ารักนะถ้า
อันยังยังไง
นี่พวงที่สองจัดเต็ม
โอ้อันนี้พวงใหญ่
อันนี้จะสูงไปไหนเนี่ย มัดรวมกันเลย
บอสทำเร็วๆสิ
เอาใจเย็น
ให้น้องฟองลอยอ่ะ
การเตรียมยานมันก็ต้องใช้เวลานิดนึง
โอ้ไม่ได้เรื่องเลยเอาจัดมาอีก
แน่นแล้วแน่นแล้ว
ไม่ยังไม่ลอยหรอกพี่ว่าน่าจะยังไม่ลอยอยู่แล้วสองลูก
อ่ะ
ไปเฮ้ยมันโตบิวแล้วอะ
เฮ้ยเฮ้ยเซเซเซ น้องเซ
เบาขึ้นไหม
เบาตุยเลยอะ
เหรอ
น้องฟองขาป๊าป๊าจะปล่อยหนูนะคะแล้วเดี๋ยวป๊าจะรับหนูด้านล่างนิดนึงนะ
แก้มแดงกิ่ว
1 2 3ค่ะ
โอ้เบาวิวเลยอะ
มันจะ slow life ลงมา
เบาวิวเลยอะลูก
มาที่3แล้วนะคะรู้สึกยังไงบ้างคะ ฟองตื่นเต้นมากเลยค่ะที่จะได้ทำลายสถิติหมาเป็นที่1ในประเทศไทยนะคะ
เป็นหมาตัวเล็กที่บินได้
อารมณ์ดีหรือว่าอารมณ์เสียหรือว่าเสียใจหรือง่วงนอน
หน้าหนูหน้าเดียวเลยค่ะ
ลูกโป่งทั้งหมด3พวงประมาณ300ลูกนะครับ
โคตรเยอะ
โอ้
เฮ้ย
ยังเอาพวงที่4มานี่คือลูกโป่งทั้งหมด4พวงนะครับตอนนี้เนี่ยเบาหวิวมากๆเลยนะครับ
400 ลูก
3 2 1ไป
เฮ้ย
ไป
ยังรู้สึกว่ามันช้าตกลงมาช้ามากๆนะครับ
เหมือนน้องฟองมีร่มชูชีพเลยโอ้
หนูรู้สึกยังไงบ้างคะหนูไม่รู้สึกอะไรเลยค่ะหนูง่วงนอนแล้วค่ะป๊าป๊าค่ะหนูอยากนอนอยู่บนท้องหน้าผาเหรอคะ
หนูจะหลับไม่ได้นะลูก ไม่หลับลูกไม่หลับโอเค step ต่อไปของเราคือประมาณ500ถึง600ลูกลุย
พร้อมไหมคะน้องฟองค่ะ
มาไหม
หนูตื่นขอตื่นได้ไหม
หอมที่สุดเลย
ตื่นสู้ๆค่ะช่วยป๊าป๊าหน่อยนะคะ
3 2 1
โอ้ยเบาอยู่เลย
500 กว่าลูกยังตกเลยน้องฟองอ้วนจริง เฮ้ยมันลอยมันลอย
เฮ้ยมัน
มันลอยมันลอย
เฮ้ยยืนสองขาน้องฟองยืนสองขาได้
จะลอยแล้วพี่เมย์
ประสบปัญหาก่อนทุกคน
มันผ่านไปมันเยอะไง
บอสช่วยหน่อยโอเคตอนนี้เราเหลือลูกโป่งอีกเยอะมากเลยนะครับไม่พวงนี้ก็พวงหน้าผมว่าลอยแน่ๆตอนนี้650 ลูก3 2 1ไป น้องนานี่น้องนี่หน่อยนานี่น้องนี่หน่อย
เฮ้ย เดี๋ยว เอานิ้วจิ้มให้ลอยได้เลยอ่ะ
หนูตื่นค่ะหนูตื่นก่อนค่ะ
หนูว่าจนหนูง่วงนอนเลย
เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยมันได้มันได้
ฟองขาป๊าป๊าขอถ่ายคลิปแป๊บเดียวค่ะเดี๋ยวหนูค่อยนอนนะ ไม่เอา
แล้วป๊าป๊าปลุกหนูแต่เช้าเลยมาถ่ายคลิปอ่ะหนูเลยง่วงเลย
ไม่ เอาไม่เอารีบใส่แล้วหนูจะหลับแล้ว ค่าตัวแพงเลยอยู่คนนี้แป๊บเดียวหลับแล้วในขณะที่น้องฟองกำลังบอยบินบนท้องฟ้านะคะดูคุณแม่ฟันฟันสิต่อไปตาหนูยังค่ะ
อ่ะของป้าเอาไปก่อน
ต้องรอความอ้วนก่อนนะ
ของป้าเอาไปก่อนหนึ่งฟุต
ฟันฟันขาของหนูต้องประมาณ10,000 ลูกเลยค่ะ
ลูกโป่ง750 ลูก vs น้องฟองจะลอยหรือเปล่าปล่อยพี่แม่
เฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
กลับมาก่อนนะคะกลับมาก่อนค่ะมาคุยกันก่อนนะพร้อมไหมคะ
หนูพร้อมเสมอค่ะ
ตื่นแล้วตื่นแล้วตื่นเต้นอยู่3 2 1ไป
มาแล้วนะ
ไปนะ
โอ้ยลอย โอ้ยลอยฟองลอยได้
น้องฟอง 3 2 1น้องฟองน้องฟองลงมาก่อนค่ะ ไป
หนูเหมือนมีวิชานินจา
ไปแล้วค่ะ
หน่อยนะนี่น้องนี่หน่อยนะนี่น้องนี่หน่อย
อุ้ย ป๊อปแปมน้องเปลี่ยนเร็ว
นะนี่น้องนี่หน่อย
เฮ้ยดูพันป้าดิดูพันป้ามอง
มองแบบสงสัยทำไมฟองลอยได้อุ้ย
อะไรคะลูกหน่อยนะนี่น้องนี่หน่อยหนูอยากเล่นด้วยนะ
มันปล่อยอย่างเงี้ยฟังง้อหรอ
อะไร เดี๋ยวต่อไปตาหนูก็ได้คนว่าเป็นตัวที่หนักที่สุดนะครับทุกคนแต่หนูรอป๊าป๊าแป๊บนึงนะ
เดี๋ยว อันนี้ถือเป็นงานรับปริญญาได้ไหมเนี่ย
อ่ะหนูนอนนะคะหนูนอนรอก่อนนะแป๊บนึงนะคะเดี๋ยวป๊าป๊าเอาบันไดก่อนนะลูกเนาะป๊าป๊าเอาบันไดแป๊บนึงนะคะเพื่อนๆครับเพราะว่าเดี๋ยวพอน้องฟอลอยขึ้นไปต้องปีนบันไดขึ้นไปเอาเนาะแต่ตอนนี้หนูนอนรอก่อนได้ค่ะไม่เป็นไร โอเคโอเคโอเคมาแล้วเดี๋ยวปอต้องเอาน้องฟองลงมานะส่วนน้องฟองมานี่ค่ะลูกมา อากึงจ
นั่งฟังีสู้ๆนะคะพี่เมย์รออยู่ข้างล่างนะ
เอา เขาจะหลับอยู่แล้วตะกี้
ตอนนี้บอส standby พร้อมไหม
พร้อมครับผมทีม safety
น้องฟางกับลูกโป่งแค่750 ลูกก็ลอยแล้วค่ะไปแล้วค่ะ ไปแล้วค่ะ ยังนี่น้องนี่หน่อย
bye bye
นี่
<laughs>
ไม่ช่วยได้นี่หว่าบอส
เออ
อ๋อลูกโป่งข้างบนมันเยอะมากเว้ยพี่มันเลยดันไว้
ไม่ตรงนั้นอ่ะเพดานเราสูงกว่าตรงนี้เราเตี้ยไง
ถ้า 1,000 ลูกนี่คือลอยขึ้นอวกาศได้เลย
โอเคครับเพื่อนๆครับถือว่า mission นี้ผ่า
750 ลูกโอเคครับเดี๋ยวต่อไปเนี่ยน้องฟองขาน้องฟองขึ้นไปรอก่อนนะคะแป๊บนึงนะ ต่อไปนะครับผมเราจะมาลองฟ่านๆกันดูนะครับเพราะว่าเราเหลือลูกโป่งอีกเยอะมากๆเลยนะครับบอลลูนที่เราเหลือนะฮะ
โอ้มันป้าอยู่ไหนลูก
ในที่สุดองค์กรนาสู้ของเราก็ทำได้
ไม่แต่ประเด็นคือตอนนี้มันง่วงจริงๆอะพี่ไม่ได้ซีเรียสมันซีเรียสมันง่วงจริงมันหลับแล้วเนี่ย
จริงเหรอ
หลับไปแล้วด้วย
เอามันหลับเหรอ
ถ้ามันนอน
เฮ้ยพี่เราอาจจะแบบแนวคิดนวัตกรรมใหม่ชุดนอนลอยสบายหลับสบายในท่านอน
รอสบาย คือตรงคอเนี้ยครับมันนุ่มมากเลยนะมันไม่ได้รัดคอน้องฟองนะครับเพราะตรงเนี้ยทุกคนดูให้มันเหมือนรัดอะเพราะว่าขนน้องฟองอะมันออกมาอย่างเงี้ยเห็นปะ
แก้มันตุ๋ยอ่ะ
ใช่ที่จริงคอน้องฟองมันอยู่แค่ตรงนี้เองเนี่ยน้อยๆตรงนี้เองเหมือนนอนซบหมอนเลยแล้วก็ตัวลอยลงมา หนูนอนเยอะนะคะทุกคนค่ะ ขอบคุณที่มาดูหนูนะเดี๋ยวต่อไปไปดูเจฟฟันฟานบ้างนะเก่งมากเลยนะฟังเอาทุกคนครับถึง safety ครับกดครับกดครับเข้าชาร์จครับ
ถอดกระสวยอวกาศถอดกระสวยอวกาศ
น้องฟังเก่งมากเลยนะหนูได้ทำในสิ่งที่หมาตัวอื่นไม่ได้ทำนะคะตื่นมานะตื่นมา
เย
เก่งมาก
ตื่นแล้ว
้โอ้ยคนยังจะอยากลอยเองเลยนะ
โอ้โห
ไม่ได้คนไม่ได้นะครับ
ตุ๊บเลยอะ
รอบนี้ไม่หวาดเสียวเลยนะคะใช่ไหมคะไม่หวาดเสียวเลยครั้งหน้าหนูขอรถไฟเหาะตีลังกานะคะ ลูกไปพักผ่อนนะลูกนะมาเจฟันฟันตาหนูนะคุณแม่หนูหนักเท่าไหร่หนูบอกเข้าไปเบาๆนะคะ4
ให้รางวัลเป็นขนม
โลเองค่ะ เอาล่ะตอนนี้เนี่ยถึงตาฟันฟันบ้างแล้วนะครับเพื่อนๆครับโอ้
โอ้ดูทุลักทุเลมาก
ดูหน้าบ้านดิ
เดี๋ยว
ได้เล่นแล้ว
ชูชีพไม่ถึงโอ้ยมันฟ้าทำไมพุงใหญ่จังลูก
เฮ้ในที่สุดก็ตาหนูในที่สุดก็ตาหนู
นี่แล้ว
ดึงไปอีกดึงไปอีกต่อไปอีก
ยิ้มฉวยยังเลย
มันต้องล็อกอันนี้
จะลอยเหรอ
ใช่ใช่
จริงเหรอฟันฟันเนี่ยนะลอยได้
แต่ผมว่าด๋องด๋องบนอากาศเหมือนน้องฟองตอนแรกอะ
เออ
รอบนี้ฟันฟัน VN ลูกโป่ง 1,000 ลูกนะครับทั้งหมดนี้เลยนะอุ้ยมันมี
เห็นพวกผมไหม
บางอันแบบลอยขึ้นไปบนฟ้าแล้วอ่ะ
เออไม่ได้มัดไว้
เห็นพวกผมไหม
เห็นถ้าป้าหาผลพร้อมไหมคะยิ้มไม่นะหนูทะลุกำแพงขึ้นไปได้เลย
<laughs>
เอานะ3 2 1ไปเลยจ้า
เฮ้ยลอย
ฟันฟันลอยได้ ฟันฟันลอยได้
จริงจริงทุกคนเคยเห็นหมูอวกาศกันหรือเปล่า
ปุลิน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 
เฮ้ย
หนูอยู่ตรงนี้ก่อนนะเดี๋ยวป๊าป๊ามารับนะคะกินข้าวยังอ่ะ
ยังเลย
ยังเลยกินนะกินเลย
เมื่อกี้เพิ่งส่งก้อนเมฆกลับฟ้าไปอ่ะ
ทิ้งบ้านป้าไปงั้นได้ไม่ได้นะ
อยู่ข้างในไม่ได้เหรอคะ
อันหนูไปด้วย
ให้ป๊าป๊าช่วยไหม
น่ารักจังเลย
ให้ป๊าช่วยไหมจึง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 อ่ะป๊าป๊าช่วยมา
พี่อู๋
ฮะ
ลองกังฟูดูไหม
โอ้โห
ถ้าทุกคนอยากให้เห็นกังฟูลอยได้นะครับคอมเมนต์มานะครับเดี๋ยวครั้งหน้าส่ง
เดี๋ยว ลูกโป่งต้องใช้ขนาดไหนเนี่ย
ประมาณแสนอ่ะ โอเคครับผมเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้านะคะถ้าเกิดชอบคลิปนี้นะครับอย่าลืมกดติดตามกดไลค์กด subscribe นะครับแล้วฝากสแน็คแจ็คสองรสเด็ดด้วยนะครับรสหอยเชลล์ภูเขาไฟ spicy แล้วก็รสกุ้งคั่วพริกเกลือนะครับหาซื้อได้ที่ร้านค้าชั้นนำทั่วประเทศเลยนะครับเพราะสแน็คแจ็คเป็นขนมที่ของคน สำหรับวันนี้สื่อสลายบ๊ายบายค่ะ
โอ้ย ฝากกดติดตาม และกดกระดิ่งด้วย นี่คือลูกโป่ง 1,000 ลูก นี่คือน้องฟ่านๆที่อยากจะเล่นอีกครั้งหนึ่ง
พร้อมแล้วค่ะคุณพ่อขา
เดี๋ยวเราจะไปดูอีกครั้งว่า 1,000 ลูกเนี่ยทำให้ฟ้านลอยได้จริงๆหรือเปล่า เมื่อกี้มันฟุกไหมถ้าพร้อมแล้ว 3 2 1 ปล่อยอีกครั้งหนึ่งเลย ลอยเลย คุณหมูขา คุณแม่ค่ะหนูชอบเหรอคะ ยิ้มไม่หูยอยวันหลังหนูขอเล่นอีกนะคะ บ๊ายบายค่ะ